เจ้าหัวทางปุ่นโลดเจ้าหัวทางปุ่นโลด อันนี้เราคอยดึงสายทั้งนี้ไหมเอง ขอโทษด้วยค่ะเสียงดังใส่โทรศัพท์เพราะว่าเอาโทรศัพท์ไก่ปากเจ้าของนะคะ เอาสระผมหน่อย สระผมหน่อย เอาดาวได้น้อยจังดาวได้ยี่สิบดวงเองขอดาวหน่อยแม่ค่อยเปียก เอาไม่ใช่นี่แม่ ละตาเอ้ยแม่ เอา เอา ไป ไปจัดการผู้เฒ่าเลยไปจัดการผู้เฒ่าเห็นไหมเขา แม่ เปียกหมดเลยว่าไง พูดน่ะ เห็นไหมเปื้อนเลยเอาเช็ดให้หน่อยเปื้อนเลย เปื้อนเลย เปื้อน เปื้อนเลยเช็ดหน่อย
มีกูช่วยถึงผมโนโน่
เออทวดนอนอทวด
กูได้ทำ
เอออย่าทำนวดทวดนวดทวดอ่ะเอ้ยมาทำยายทำไมเนี่ยทวดโนโน ยายเปียกเลยอ่ะเช็ดเช็ด เช็ดหน่อย เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเอาเพชรเช็ดหรือยังเพชรเช็ดให้ยายหน่อย เพชรเช็ด ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเออเออ โอ้ยมดไหนลูก
มาที่
ไหน ไหน อ๋อระวังนะนี่มดโอ้มดอยู่ตรงนี้นี่
เนี่ยป้อนแล้ว
โอ้เปื้อนแล้วโอ้เปื้อนแล้วมาให้ยาย เปื้อนแล้ว เดี๋ยวยายไปจัดการทวดก่อน ทวดมาเล่นน้ำนี่ <laughs> ไม่มาหาหยอกคนเห็นไหมทวดเลย <laughs> ครับผมเอาเอาออกมานี่หน่อยลูกมันมีสระผมตรงนี้หน่อยมดแดงอยู่ตรงนี้มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก่อนเอามดมด มาตรงนี้เออมาตรงนี้หนูเล่นตรงนี้เออหนูเล่นตรงนี้ มดอยู่ตรงนี้ เออนั่งเลยเออนั่งเลยนั่งเลย เออน่ะ
มาโดด
เอาไปจุบไปจุบไปจุบเอาสระผมหน่อย ช่างช่างสระผมหน่อยช่าง อ่าสระผมอ่าอ่าเออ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 ช่างอย่าเห็ดแห้งหลายช่าง
แล้ว
เห็ดค่อยๆเนี่ย
จะมาต้องก็แม่ก็แม่เดินก็แก
<laughs> อาจบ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 อาช่างอาช่างสระผมหน่อยช่างเป่าผมด้วยนะเป่าผมด้วยนะช่างนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว จ่ายตังค์ด้วยนะช่างอันนี้ในกระเป๋าเนี่ยตังค์ในกระเป๋าเนี่ยจ่ายด้วยเนี่ย เนี่ย ในกระเป๋า นี่ไงใส่กระเป๋าไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเป๋าอ่ะ นี่
โดยโดย
โอ๊ยกระเป๋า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 โอ้ช่วยไปกระเป๋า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  ช่างไอเห็ดแห้งหลายสร้างนี่
น้ำหนึ่งนะ
โอ้ยสร้างพลอยเห็ดแห้งโพด นี่ไปไหนลูก ฮะ น้ำเล็ม อะไรนะพูดใหม่ ไม่จะไปเล่นน้ำเหรอไม่ได้ เล่นน้ำไม่ได้ เดี๋ยวยายยายบี ยายบี ทอดไข่ให้หนูหน่อย ทอดไข่ให้หนูหน่อย หนูอยากกินข้าวทอดไข่ ทอดไข่ให้หนูหน่อยค่ะ
หนาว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 
โอ้หนาวหนาวโอ้จักเอ๋เอาบุญหนาวนี่เพื่อนเนี่ย <laughs> ไหนไหนกอดกันเหรอลูก